วัดใจกับเพลงนี้เลยนะผมไม่เคยไปร้องที่ไหนเลยแล้วไม่ได้ท่องเนื้อไว้เลยด้วยแต่ไปท่องวันที่ไปอัดไปซ้อมกับเขาแหละตั้งแต่วันที่อัดก็เข้าหม้อหมดเลยไม่ได้ท่องไม่ได้อะไรเลย เข้าหม้อไง นะแต่อยู่แต่มีมีเก็บไว้ในมือถือมีเก็บไว้ในมือถือนะ มีเก็บไว้ในมือถือด้วย เขาอยากอวดมากเลย ตื่นเต้นมากกับเพลงนี้เลยไม่รู้เป็นอะไรเลย ฟังนะ เอายัง หาไม่เจอ ก่อนสิ นะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกว่าเป็นเพลงละครเป็นเพลงละครจริงเห็นไหมเขาอัดไว้นะ นะอันนี้อันนี้ original original เสียงเสียงตอแหลมาก ไว้กินทีเดียว แหม บอกแล้วว่าไม่ได้โกหก ละคร นะ นะ อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงของน้องเบลกะลิบลี่ฮะ ฮะเป็นเพลงเพลงประกอบละครเรื่องนี้มีสองเพลง น้องเบลขาวๆฮะขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ นะก็ เวลาทำสายตาทั้งเรื่องแหละผมเนี่ย มองตลอดเวลา ปรื้อผือปรื้อผือ เขาร้องเพลงหนึ่งผมร้องเพลงหนึ่งเขาก็ออกมาแนวแบบกะลิบลี่แหละนะฮะผมก็มาตะเละตะเละแน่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  นะฮะ อ่ะชอบชอบชอบไหมลืมถามชอบไหมเพลงไหม ตอบไม่ชอบบ้างก็ได้นะบางทีผมทำอะไรผิดบ้างก็ได้นะ ชอบไหมฮะ เฮ้ยทำไมอ่ะ